เอานะครับ
ที่มีกระเป๋านะครับ
ไม่มีครับไม่มีอาวุธครับพี่ครับกระเป๋า ได้ผม
อย่าจับโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์ อะไร ไม่ผมจะกลับแล้วมาอะไรกับผม
ขณะนี้นะครับมี ชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ ใคร ไม่ได้พี่มันไม่พี่ไม่มีสิทธิ์ครับ พยายามที่จะเข้ามา จับกุมพวกผมนะครับโดยมีพี่โตโต้ตอนนี้นะครับที่
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธินนะครับเมเจอร์รัชโยธินนะครับช่อง 3A ตอนนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจำนวนมากอยู่ๆจะมาจับกุมหรือมาควบคุมพื้นที่ผมซึ่งไม่มีหมายอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามาเพื่ออะไรนะฮะตอนนี้ นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่บริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามาจับผมเรื่องอะไรและผมทำอะไรผิด ผมมาทานข้าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วผมก็กำลังจะกลับนะฮะกำลังจะขึ้นรถกลับแล้ว นะครับแล้วอยู่ๆเขาก็มาล้อมผมแล้วพี่จะมาล้อมผมเพื่ออะไรไม่เข้าใจ นะ แล้วพี่จะมาห้ามผมไม่ให้ไปได้ยังไง นะผมถามก่อนมาตราไหน ถ่ายไว้หมดเลย
ดูนะครับ มีเจ้าหน้าที่ ทั้งนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นชุด ควบคุมฝูงชนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้ อ๋อค้นได้เลยครับค้นได้ครับค้นได้ครับ
ขออนุญาตค้นนะครับ
เจ้าที่แจ้งว่าจะขอค้นตัวพวกเรานะครับทั้ง4คนนะครับ เนี่ยครับทำเหมือนเราเป็น คนร้าย ครับ
ไม่เดี๋ยว
ดูครับ เจ้าหน้าที่ประมาณ20นายนะครับตอนนี้ เข้ามาควบคุมพวกผม4คนนะครับ
ผมจะขอคุยกับหัวหน้าคุณ
ดูเจ้าหน้าที่นะครับดูการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับ พวกเราแวะมาทานข้าวกันนะครับนะตอนนี้
ผมขอคุยไม่จะค้นตัวผมไม่ค้นนะไม่มีอะไร
บอกก่อนแล้วครับว่าตอนนี้พวกเราแค่แวะมาทานข้าวกันนะครับที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ จู่ๆมีเจ้าหน้าที่แอบมา ซุ่มรอแถวที่จอดรถนะครับผม เจ้าหน้าที่ประมาณ20นายนะครับตอนนี้ล้อมพวกเรา4คน มีอาวุธครบมือตามมาอีกครับผมมีเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธเข้ามาอีกประมาณ 5-6 นายนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมตัวพวกผม4 คน โดยมีพี่โตโต้เป็นคนนำนะครับไม่รู้ว่าจะพาไปไหนแต่อ้างว่าจะพาไปคุยกับนายนะครับเราเดี๋ยวรอดูว่านายของเขาคือใครนะครับ
มา
พวกเราเป็นพยานให้ชาววิวเราด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ค้นตัวนะครับ
ผมมีแค่เวสข้างในนะ
พวกเราไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผม
ไม่ผมกระสุนยาง
พวกเราแวะมากินข้าวนะครับ
มันเป็นแค่เวส
ไม่มีครับไม่มีอาวุธครับพี่ครับกระเป๋า ได้ผม
อย่าจับโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์
ครับผม